อ่าสวัสดีครับคุณสาธิตนะ เดี๋ยววันนี้เอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะ อันนี้สมมุติเป็นโปสเตอร์นะ อันนี้แผ่นเดียว นะครับถ้าเป็นสองแผ่นเนี่ย นะครับพยายามม้วนให้หัว กับท้ายนี้เสมอกันนะฮะเพราะว่าเวลาโดนกระแทกเนี่ย มันจะได้ขอบไม่ยับนะครับ โปสเตอร์เนี่ย ให้แพงขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าขอบยับนะมันจะไม่มีราคานะครับ พอม้วนได้ขนาดนี้แล้วนะฮะ ทำให้มันเล็กลงนะฮะ มือเราเข้าไปหมุน นี่นะฮะ อ่านี่นะเห็นไหมฮะ จะเสมอกันเปี้ยเลย นะครับสองฝั่งในหัวจะเสมอกันเปี้ยเลยนะครับมันจะทำให้โปสเตอร์เนี่ยไม่ยับนะเสร็จแล้วคุณหา ถ้าคุณไม่มีคุณน่าจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะฮะ ม้วน แต่ของผมเนี่ยมันจะมีกระดาษสำหรับไว้ม้วนนะโปสเตอร์หนังเกาหลีผมจะเอามาม้วนแทนนะ ก็ม้วนเข้าไป นะฮะให้มันอยู่ระหว่างกลางๆเศษที่เหลือ นะฮะ นี่นะฮะ อ่า พอม้วนไปเห็นไหมฮะ ขอบเนี่ย จะเสมอกันเป๊ะเลย นะทั้งสองด้านนะมันก็จะทำให้โปสเตอร์เนี่ย ไม่ยับนะครับ ติดก๊อตเทปนะฮะง่ายๆ สามจุดนะฮะ แบ่งเฉลี่ยกันเอาหัวกลางท้ายนะฮะ เสร็จแล้วยังไงต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะโปสเตอร์เนี่ย มันจะอยู่ข้างในลึกลงไปประมาณนิ้วหนึ่งใช่ไหมแล้วก็พับ พับเพื่อปิดหัว นะฮะ ปิดหัว ปิดหัวให้ห่างจากโปสเตอร์เนี่ย นะประมาณห้ามิล ห้ามิลก็คือครึ่งเซน นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ นะฮะ ถ้าตัวไหนพอมันพับแล้วมันเด้งคืนนะฮะเนี่ยมันเด้งคืนก็เอาก๊อตเทปติดนิดนึง แถวต่างจังหวัดนะฮะหน้าร้านวัสดุก่อสร้างบางร้านน่าจะมีการแบ่งขายท่อนะฮะ อันนี้ก็จะได้แบบนี้แล้วนะฮะอันนี้ ให้คุณไตรภพนะจำไว้นะฮะท่อที่ใส่นะฮะใช้ตัวบางถ้าใช้ตัวหนามันแพงตัวบางเอาอยู่ครับนะฮะ ก็ใช้ท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับจำไว้นะนิ้วครึ่ง นะครับม้วนใส่เข้าไป อ่า นะฮะพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ท่อเนี่ย ความยาวนะฮะเจ็ดสิบห้าเซนนะ เจ็ดสิบห้าเซนนะฮะเดี๋ยวค่อยเปิดดูก็ได้ดูหลายๆเที่ยวก็จะได้จำได้เจ็ดสิบห้าเซนมันก็จะเหลือ หัวท้ายเนี่ยด้านในเนี่ยเอาไว้ใส่สำหรับกันกระแทก อันนี้คือ bubble นะที่ไปรษณีย์ก็น่าจะมีนะฮะ อันนี้คือผมผมตัดเตรียมไว้แล้วนะฮะผมจะตัดเตรียมไว้เป็นหลายร้อยอันเลยเพราะว่าผมลูกค้าเยอะนะครับ นะฮะ ความหนาความกว้างของ bubble นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะประมาณสองนิ้ว ความกว้างนะฮะ ประมาณสองนิ้ว นะฮะ ยาวก็ประมาณ ยี่สิบห้าเซนนะฮะก็แบ่งใส่กันหัวท้ายนะครับแต่ว่าวิธีการใส่นะฮะ พับให้เรียบร้อย พับ ม้วนนะฮะม้วน bubble นะฮะ หน้าตามก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ นะฮะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณ พับ bubble นะฮะ พับเป็นตัว U นะฮะ แล้วยัดใส่เข้าไปในกระบอก อ่านะฮะ หากระดาษแข็งมาตัดไม่ต้องลงทุนเยอะครับกระดาษลังเบียร์ลังอะไรก็ได้ตัดให้เท่าๆนะฮะ ปิดหัว นะฮะ เอาก็เทปติดก่อนให้มันอยู่คงที่นะฮะเดี๋ยวก็ใช้ กาว กระดาษเทปก็เทปกาวสีเหลืองนะฮะ กระดาษกาวตัวนี้ นะฮะ นะครับปิดหัว นะครับ อ่า อ่าพลิกด้าน นะฮะ ใช้สองใช้สองรอบก็พออ่า โอเค อ่านี่คือเสร็จหนึ่งด้านแล้วนะฮะต่อไปอีกด้านหนึ่ง ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ทำเหมือนเดิม bubble นะฮะต้องมีคุณภาพนะไม่ใช่แบบว่าไม่มีลมแฟบไปหมดแล้วไม่ใช่นะ นะต้องบีบแล้วดังนะฮะ อ่าแล้วก็พับอันนี้เหมือนเดิมม้วนนะ ม้วน bubble นะ ม้วนเสร็จแล้วนะฮะก็คล้ายๆให้เหมือนหน้าตาเหมือนขนมโตเกียวนะฮะแต่แล้วก็พับเป็นตัว U อีกทีหนึ่งนะฮะพับเป็นตัว U แล้วก็ยัดเข้าไป นะฮะ นะฮะ ยัดเข้าไปแล้วก็ กระดาษแข็งนะฮะ ปิดหัว นะฮะ ดูการใช้การพัน กระดาษกาวรอบสุดท้ายนะฮะดูดีๆนะฮะ อ่าหนึ่งนะครับ ก็ แปะเหมือน ลักษณะเหมือนเครื่องหมายบวกนะฮะ เออ มาตรงนี้หนึ่งด้าน แล้วตรงนี้อีกหนึ่งด้านนะ เสร็จแล้วนะ ต้อง ปิดพันไว้กันคนมักง่ายเข้ามาเปิดส่องดูนะฮะก็คือใช้กระดาษกาวนี่นะ พันแนวขวางนะ อ่า นะฮะพันแนวขวางหมุนท่อฮะ หมุนท่อ อ่าหมุนจนเราคิดว่าเราแน่นแล้วพอใจแล้วนะฮะ อ่าเพราะเมื่อกี้อีกด้านหนึ่งอ่ะยังไม่ได้หมุนให้ดูนะ พอหมุนแล้วนี่นะฮะ หน้าตามจะเป็นแบบนี้ อ่านะครับ มันจะดูเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นกระดาษแข็งนะฮะ อ่าและเสร็จแล้วนะฮะเขย่าดูว่ามีเสียงคอนไหมอย่าให้มันคอนนะถ้าคอนหมายถึงว่า กระบอกนี่มันหลวมโปสเตอร์มันจะโดนเขย่าแบบนี้แล้วหัวท้ายมันจะเด้งขึ้นเด้งลงแล้วขอบมันจะยับนะฮะ พอทำแบบนี้หัวท้ายเสร็จก็เสร็จสิ้นทั้งสองฝั่งแล้วก็จาก จากชื่อจากหน้าซองนะส่งถึงผู้รับนะฮะแค่นี้เองครับ นะฮะขอบคุณครับ